อ่าโอเคครับก็สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่กับพี่วุฒิครับแล้วก็อยู่เกม Utopia Origin นะครับ นะวันนี้เนี่ยอยู่กับเหมือนเดิมฮะน้องๆคนเดิมเลยนะครับมีน้องจิ๋วนะครับมีน้องข้าวนะครับมีน้องฟอร์ดนะครับผม
ครับ
สวัสดีครับ
<laughs> หยีฟอร์ดนิ่ง <laughs> นะครับวันนี้เนี่ยนะครับเราจะมาทำรายการครับผม
จับคิงดีเซลนู้นครับ
มาจับ
เออทีละคนก็ได้นะบางทีพี่ก็อืม
เด็กต่อ เด็กผสมครับแยกกันต่อ
<laughs> นะครับเดี๋ยวเราจะมาจับ King Desert Wolf นะครับซึ่งเป็นบอสเนาะนะครับบอสตัวนี้เนี่ยนะครับความสำคัญของการล่ามันมาเนี่ยมีอะไรบ้างเอ่ยนะครับทำไมถึงต้องล่ามันมามันมีข้อดีข้อเสียไงฮะเดี๋ยวอธิบายให้พี่ฟังหน่อย
ครับ
เลเวล มันจะเก็บได้เยอะกว่าของ King Wolf ครับ เก็บได้สิบเวลมากกว่าสิบเวล
หมายถึงเลเวลตัวเจ้า King Wolf เนี่ยมันสามารถเพิ่มได้มากกว่าตัวอ่า Desert Wolf มันเพิ่มมากกว่า King Wolf ใช่ไหมอันนี้แก้ด้วยนะครับอ่าเจ้าฟอร์ดไปล่านี่แหละนะครับ
ใช่ครับ
นะ เหมือนเหมือนไปช่วยกันกันนะ <laughs> ต่างคนต่างกันโอเคครับเนาะแล้วนอกจากอ่าเลเวลที่มันมากกว่าแล้วเนี่ยนะครับยังมีการเพิ่มอะไรอีกไหมเรื่อง skill เนี่ยเหมือนเดิมไหมเหมือน King Wolf ไหม
เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิมครับ แต่ว่าถ้าเพิ่มเรื่องเยอะก็อาจจะเป็นอาจจะมีแบบ damage ที่มากกว่า
อ๋อใช่ไหม
ครับเลือดที่มากกว่า
แล้วน้องจิ๋วไอ้เจ้าตัว Desert Wolf เนี่ยตัวนี้เนี่ยมันใช้อะไรในการจับบ้าง
ก็ใช้เป็น เดี๋ยวมาดูในเตาครับ
เดี๋ยวไปดูในเตาเอ๊ยยังไงวะ
ผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน
มี มีน้องแกะ
อ๋ออ่ะนะไหนดูนะฮะ
ป่ะเนชั่นดี
มีอะไรไม่เห็นมีอะไรเลยในเตา
เทรดให้ครับ เทรดให้ครับ
อ๋อเดี๋ยวให้น้องข้าวเทรดให้แล้วกันนะเหมือนของ ของจับเนี่ยนะครับอยู่กับน้องข้าวนะครับ
ครับเดี๋ยวให้ผม
น้องแกะ นะครับ
แล้วพี่ก็ถามผมครับ
ก็มันฝรั่ง
<laughs>
ก็เนชั่นดี
อ๋อ โอเคครับเนาะเขาก็เอาสูตรอาหารมาให้ดูนะครับแล้วก็คราฟมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะดูว่ามีอะไรบ้างเนาะนะครับใช้อะไรในการทำบ้างนะแต่เกี้น้องข้าวบอกอยู่นะครับมี อ่าถุงมันฝรั่งนะครับมีซี่โครงแกะนะครับแล้วก็มีเนื้อชั้นดีใช่ไหม
ครับ
โอเคลองคราฟดูครับผมว่าจะได้จริงไหมนะครับ โอเคก็ได้มาหนึ่งถุงพอดีนะครับในส่วนของอาหาร Desert Wolf นะครับซึ่งเป็นตัวเหมือนเป็นตัวบอสเนาะนะฮะโอเคครับส่วนการจับเนี่ยนะครับ King Wolf เนี่ยไอเออเรียกเรียก Desert Wolf ธรรมดาแล้วกันเนาะนะครับถ้าเรียก King King ไปด้วยเนี่ยมันรู้สึกไงไม่รู้นะนะมันมีเลเวลเท่าไหร่เดี๋ยวลองดูกันนะผม เริ่มโป๊เข้าไปเลเวลสี่สิบครับในส่วนของตัว อ่า King Wolf เนาะนะครับช่วยตีหน่อยก็ได้มั้ง <laughs> เดี๋ยวมันนานนะ เดี๋ยวมันนาน เออ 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 เนี่ยจ้วงเข้าไป เฮ้ย เดี๋ยวพอแล้ว พอแล้ว เดี๋ยวแตกเดี๋ยวแตก
พอไม่พอพอพอ
เออ ตูบเข้าไป นะครับ เดี๋ยวลืมอาหารออก เฮ้ย พี่ยังไม่มีแถบ ใครมีแถบ เอามาแถบ เอาแถบ แถบแถบแถบ
ผมมีครับ ผมว่าไปแล้วอ่ะลืมลืมเทสครับ ขอโทษนะครับ
โอเค เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ลืมเทส
เดี๋ยวเทศก่อนนะ
พี่กดยูทในตัวออฟก็ได้นะไม่ต้องเอาออกมา
เหรอ
ใช่ครับ
อันนี้ไม่รู้นะเนี่ย
พี่แค่กดรูปมือติดตัวมา กดยูทในนั้นได้เลยกดยูทรัวๆไปเลย
อ๋อ ใช่ไหม โอเคครับ ก็กดอาหารจับไปรัวๆ เอ้ย แล้วอะไรไปโดดอะไรอยู่ข้างบนหัวหมาเนี่ย <laughs> หมดไปกี่ถุงแล้วเนี่ย หลายถุงแล้วฮะ ดูฮะ ฮะ อือ อือ การันอ่าเรียบร้อยแล้ว
ได้แล้วครับได้แล้วครับ
เรียบร้อยแล้ว การันตีกี่ถุงอะ ไอ้เจ้าตัว Desert Wolf เนี่ย
สิบห้าถุงครับ
โอ้ สิบห้าถุงเลยใช่ไหม โอเคครับ แล้วก็กดใช้แถบจับไปฮะ แปะครับ เรียบร้อย ลงไปนอนนะ มาดูในส่วนของ status ในส่วนของ อ่า Desert Wolf ครับผม อยู่ไหนวะ อ่า อืม damage damage ค่อนข้างเบาเลยนะเนี่ย <laughs> damage เบาไปหรือเปล่า มันอาจจะอยู่ที่เลเวลนะ แต่เลือดเขาเยอะจริงนะครับ ตัว อ่า King Desert Wolf นะครับ เลือดเยอะเนาะนะครับ damage ก็พอประมาณนะครับ เนาะก็นะ ใครอยากจับก็มาจับแล้วกันครับ ไม่รู้จะอธิบายยังไงกับเจ้าตัว Desert Wolf ตัวนี้นะครับเนาะ ก็เป็นไกด์เล็กๆนะฮะ ก็ยังไงดีอ่ะ ก็มีสาม สองสามคนนี่แหละนะครับ ก็มีน้องมดอีกคนหนึ่งเนาะ แต่เขาไม่ได้มาด้วยนะครับ เขาก็อยู่ใน Discord นี่แหละ แล้วก็มาช่วยกันฟาร์มเนาะ นะครับ โอเคครับ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ถ้าคิดว่ามีประโยชน์นะ มีสูตรอาหารนำมาแจกอะไรเงี้ยนะครับ ก็กดไลค์นะครับ ถ้าไม่ชอบก็กดไลค์นะฮะ แล้วก็ขอบคุณนะครับ น้องจิ๋ว น้องข้าว แล้วก็น้อง น้อง น้อง น้องฟอร์ดนะฮะ เออ นะครับ เริ่มดึกแล้ว สมองเริ่ม error แล้วนะครับเนาะ โอเคครับ ยังไงวันนี้ขอตัวลากันแล้วนะครับผม บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บายครับ